คนร้ายเนี่ยไปก่อเหตุใช้ปืนเนี่ยไปจี้ร้านทอง เข้าไปร้านทอง
ค่ะ
ก็แน่นอนเขาก็ต้องไปเอาทองถูกไหม
ค่ะ
ครับ
เออเขาก็บอกว่าเอามาห้าบาทนะฮะ
อืม <chuckles>
เอามาห้าบาทปรากฏเจ๊ร้านทอง ควักเหรียญห้าให้เลยฮะหนึ่งเหรียญ
โอ้โฮ
เจ๊ฟังเจ๊เจ๊นี่ก็โอเคนะ
เออ ฮะ
เออเจ๊ก็โอเคนะ
เอาก็มันจะเอาห้าบาทอ่ะ
เออ ก็ใช่ไงก็ให้ห้าบาทเนี่ย
ก็ให้ห้าบาทแล้วไงเออ
อ่าแล้วคนคนมาคนมาขอทำไง
ไอ้โจรมันก็งงเลยฮะงงเฮ้ยเออว่ะเออ
เออเออ
เราพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
สักพักหนึ่งโดนแย่งปืนนะ
นั่นไง
ฮะ
โดนแย่งปืนจังหวะที่กำลังงงอยู่โดนแย่งปืน นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ทำไงแล้วคราวนี้โดนแย่งปืนแล้วก็หนีเลยฮะ
อ๋อ ครับ
เออนี่นะฮะ แหมดูสิฮะคนเรา
โอ
เออ้เออนี่นี่ นะครับภาพกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับนี่คนร้ายฮะจับภาพคนร้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวลายดำสวมแมสปิดบังใบหน้าสวมหมวกกันน็อกเข้ามาในร้านทองชื่อว่าร้านทองจิ๊บเซ้งอยู่ถนนวิทยาธรรมรงอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ คนร้ายครับมันก็ชักปืนขึ้นมาแล้วมันก็ชี้นะสั่งให้เจ้าของร้านเนี่ยส่งมาห้าบาทนะฮะ เจ้าของร้านได้ยินคำว่าห้าบาทก็เลยก้มลงไปหยิบเหรียญห้าให้คนร้ายนะครับพอคนร้ายได้เหรียญห้าไปก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกงง
อืม
เฮ้ย
<chuckles> ไม่ต้องโทษใครงานนี้ไม่ต้องโทษใคร
เออ
โทษตัวเอง
ครับ
เออใช่
มันคงไม่นึกนะว่าเจ้าของร้านจะแบบมามุกนี้นะมันก็งงอยู่ฮะไอ้
<chuckles>
เขา
จังหวะงงนั่นแหละด้านข้างฮะหลานสาวเจ้าของร้าน
เออ
มาครับขยับมาใกล้ๆแล้วบอกให้คนร้ายวางปืนลงแล้วก็แย่งปืนคนร้ายคนร้ายก็เลยสะบัดมือแล้วก็วิ่งหนีออกจากร้านไปเลยนะครับ
เออ
สุดท้ายเนี่ยหวังจะมาจี้เอาทองหนักห้าบาท ได้เงินเหรียญห้าบาทไปแทนนะคุณผู้ชม
โอ้นี่นี่หลานสาวเป็นอื้อหือใจกล้ามากเนาะ
เออ นี่นี่หาจังหวะอยู่
นี่หาจังหวะนี่ค่อยๆขยับมานะค่อยๆขยับมานะเห็นไหม
นี่นี่ขยับมาครับไม่กลัวนะเออนี่นี่
เออ ค่อยๆขยับหาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่
ครับ นี่นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยโจรมันน่าจะอ่อนหัดนะฮะ
อืม
เออหลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่นะฮะสอบถามเจ้าของร้านชื่อว่านางสุกัญญาก็ตกใจบอกว่าเนี่ย คนร้ายมาเดินเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมขอห้าบาทเธอก็เลยให้เงินเหรียญห้านะฮะตอนแรกยังไม่เห็นปืนด้วย
เออ
ส่วนที่หยิบเงินให้เพราะว่า ปกติเนี่ยคน มักจะมีขอทานเนี่ยเดินเข้ามาขอเงินบ่อยก็นึกว่าไอ้เนี่ยจะมาขอเงินนะฮะพอได้สติก็พยายามบอกว่าเนี่ยวางปืนลงเดี๋ยวนี้ทำให้โจรตกใจหลานสาวที่นั่งอยู่เห็นก็ขยับมาแล้วก็มาแย่งปืนนะ
อืม โอ้โห
ส่วนหลานสาวเจ้าของร้านบอกว่าทีแรกก็ยังไม่กล้าเข้ามาใกล้หรอกเพราะก็ไม่รู้ว่าปืนจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ตอนที่แย่งปืนกันได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กก็เลยมั่นใจว่าปืนไม่มีลูก
อืม
จึงพยายามดึงแต่สู้แรงไม่ไหว เจ็บข้อมือด้วยนะครับนี่ฮะ ล่าสุดตำรวจบอกว่าได้เบาะแสแล้วคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจากอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดเพื่อมาก่อเหตุที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ตอนนี้รู้ตัวแล้วคาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยาก นี่นะฮะ จอมโจรห้าบาท
ครับ
เออ เอาไปซื้อยาคูกินได้ป่ะเนี่ยยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวผม อ่า